สวัสดีทุกคน วันนี้เราจะมาสอนทุกคนปั้นเหรียญหรือ coin นั่นเอง ให้ทุกคนเริ่มที่ในส่วนของเพิ่มส่วนของ Polygon ที่อยู่ใน scene เราจะเลือกเป็น Cylinder จากนั้นเราจะทำการปรับในส่วนของความสูงลงแบบนี้ และให้ทุกคนมาที่ในส่วนของเมนูที่ 3 ตรงนี้ ที่มีชื่อว่า Primitive แล้วเราจะทำการปรับในส่วนของ Parameter เพิ่มในส่วนของ Post Subdivision ขึ้นมาสัก 3 จากนั้นกด Validate ตรงนี้เลย เราก็จะได้หน้าตาเหรียญประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะมาเติมลวดลายขอบของเหรียญกัน ให้มาที่ในส่วนของ Layer ของ scene แล้วกดที่ Cylinder ของเรา กดคำว่า Clone จากนั้นปรับมุม front ให้มีความเอียงเล็กน้อย แล้วใช้เครื่องมือ Gizmo ทำการขยายในส่วนของ Gizmo แล้วบีบ Gizmo จากมุมบนในส่วนของปุ่มเขียวตรงนี้ ให้มีความแบนลง จากนั้นตรวจสอบองศาของงานเรา โอเค เดี๋ยวเราจะย่อลงนิดนึง ให้ได้ประมาณนี้ จากนั้นให้ทุกคนทำการกดที่มุม top แล้วทำการใช้เครื่องมือ trim ในการตัด เลือกในส่วนของเครื่องมือที่เป็นสี่เหลี่ยม จากนั้นตัดจากมุมขวาก่อน อันนี้ทุกคนสามารถกะเองได้เลยนะ ให้ได้แบบนี้ จากนั้นให้กดคำว่า voxel ข้างล่างนี้1ครั้ง โอเค เราก็จะได้เป็นแบบนี้ ให้ทุกคนกลับมาที่ซีน แล้วกดที่ Cylinder 1 ของเราเมื่อกี้ แล้วกด Add จากนั้นเลือกในส่วนของการสร้างแบบวงกลม โอเค เราก็จะได้แบบนี้ละ เดี๋ยวให้ทุกคนปรับในส่วนของแกน Y เพิ่มขึ้นแบบนี้ เราก็จะได้ขอบเหรียญ ดูตามความเหมาะสมที่ทุกคนชอบ แล้วกด validate เลย กด yes แล้วเราก็ตรวจสอบองศาของเหรียญเรา โอเค เดี๋ยวเราจะทำการเพิ่มในส่วนของหน้าเหรียญที่เป็นขอบด้านบนอีกครั้งหนึ่ง เราจะกดที่ Cylinder แล้ว Duplicate หรือโคลนขึ้นมา จากนั้นเราจะทำการโคลนซ้ำอีกหนึ่งครั้ง แล้วปิดตา layer ที่เอาไว้ ในส่วนของ Cylinder 3 เราจะทำการใช้ Gizmo ปรับเพื่อย่อขนาดลงนิดนึง และนี่คือผลประกอบการที่ได้ ก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอในวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาสอนปั้นโมเดลกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะทุกคน วันนี้เราขอตัวลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย